สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโคป้าอเมริกา สองพันยี่สิบเอ็ด ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ กรกฎาคมกันหน่อยดีกว่านะฮะ เริ่มต้นกันที่อุรุกวัยครับก็พ่ายจุดโทษให้กับโคลอมเบียไปครับหลังจากที่ใน เก้าสิบ นาทีเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็พอโดนจุดโทษเป็นโคลอมเบียที่แม่นโทษมากกว่าชนะไปด้วยในการดวล สี่ ประตูต่อ สอง นั่นเองนะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งอาร์เจนตินาก็ถล่มเอกวาดอร์ไป สามศูนย์ ครับ เกมนี้อาร์เจนได้ สาม ประตูจากโรดริโกเดอพอลนาทีที่ สี่สิบ เลาทาโรมาร์ติเนสนาทีที่ แปดสิบสี่ แล้วก็เลโอเนลเมสซี่ยิงปิดท้ายนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม นั่นก็เลยทำให้ในรอบรองชนะเลิศครับอาร์เจนตินาก็จะเข้าไปพบกับโคลอมเบียนั่นเองครับในเกมการแข่งขันสายบนครับส่วนสายล่างบราซิลก็จะพบกับเปรูฮะแบบนี้มีโอกาสสูงนะที่เราอาจจะได้เห็นอาร์เจนพบกับบราซิลในนัดชิงชนะเลิศโคปาอเมริกา ซึ่งโปรแกรมรอบรองชนะเลิศคู่แรกครับเตะวันอังคารที่ หก กรกฎาคมตอน หก โมงบราซิลพบกับเปรูครับ พี พี ที วี ช่อง สามสิบหก ถ่ายทอดสดส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเตะวันพุธที่ เจ็ด กรกฎาคมตอน แปด โมงเช้าครับอาร์เจนตินาจะพบกับโคลอมเบียนั่นเอง